ข้อหกเหรอ
ไม่บอกนะเบิร์ดเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่า
ไม่รู้ยังไม่ได้ทำอยู่เลย
ไอ้นี่
วิดีโอเลยใช่ไหม
เพราะไอ้นี่มันชิป
นี่กลุ่ม B กับ C บวก ส่วนกลุ่ม A เนี่ยเขาไปกินเหล้ากันแล้ว
มีป่ะมีเฉลยไหมพี่ปอน
ข้อนี้ไม่มี
ครับส่วน B กับ C บวกยังเคร่งเครียดกันอยู่สองแปดนะครับส่วนถ้าใครจะติวภาษาอังกฤษนี่พี่พัฒนะ รับติว
ลองสิ
มี A อยู่ A เข้ามาติวให้นี่ A สองคนเนี่ย
นี่
เนี่ยมีมี A
เอเสียสละเอเสียสละ
อ่า
ดึงผมจาก
เห็นไหม
C บวกให้เป็น B ได้นะครับพี่
ใช่ใช่แล้วนี่ก็ A
ตุ๊กเดี๋ยววันนี้ตีหนึ่งโทรไปถามเพราะรู้ว่าตุ๊กยังไม่นอน
เฮ้ยถูกถูกไหมครับพี่ ถูกปะ
สักครึ่งหนึ่งก็พอนะ
ขับรถดีๆไป
เอาตามระเบิด
เอามามามา
คือตามตามหลักอาจารย์นะนะ
มาเบิร์ดมาลอกก่อนพี่เอาไปดูเป็น guideline
ตอนสวน
เห็นไหมครับขยันไหมครับผม
เบิร์ดเอาสักครึ่งหนึ่งก็พอละ
พอขยันนะครับแต่ว่าสอบห่วยแตกมากเลยครับ
เดี๋ยว
ทำข้อสอบ
ได้ซีขึ้นมาเนี่ย
โอ้ยพี่
ทำให้ดูดีหน่อยมาคุณดิบันทึกตัวเองบ้างดิ
ถ้าถ้า ทำเป็น คนได้ซีบอก
บันทึกตัวเองบ้างสิ
อ๋อตามนี้พี่ตามนี้นะ
B กับ C บวกครับ
ถูกนะพี่นะผมจะได้ไปไล่ตามหลัง
ไม่รู้ถ้าเกิดผิดนะเบิร์ดผิดอะผมไม่เกี่ยวเฮ้ยไม่เกี่ยวเว้ยไม่เกี่ยวเว้ย
อ๋อนะเบิร์ดนะเบิร์ด
เรา
เบิร์ดเว้ยเบิร์ดบอกเว้ย
ต้องทำให้ดูดีไว้ก่อน
โอ้ยนะเบิร์ด นะเบิร์ดไม่ต้องห่วงแล้ว
ทำขยันเยอะๆต้องทำขยันเยอะๆ
เบิร์ดบอกนะ
นะเบิร์ดไม่ต้องห่วงแล้ว
อยู่นานๆอยู่นานๆอยู่เยอะๆก็ยัง B ก็ยัง
อันนี้อันนี้กากบาทปะ
B กับ C บวกอยู่นะ
ใช่
กากบาทพี่
อาศัยต้องต้องอยู่นานไว้ก่อน
กากบาทก็ได้
อันนี้กาใช่ไหม
เออ
จับรวมกันแล้วให้ได้ให้ได้